สวรรค์ในโลกมนุษย์นี่เป็นหมื่นหมื่นปีแล้ว นี่ท่านคุณเอ๋ชนสวัสดิ์จากไปใน100 ปีแล้วบนสวรรค์นะ ท่านจากไปในช่วง 01:15 0115 เลข15นี่เป็นเลขแห่งความมั่งคั่ง เพราะนั้นไม่เป็นไรเราถือว่าชีวิตเนี่ยมีเกิดพระพุทธเจ้าท่านสอนแล้ว มีเกิดก็ต้องมีแก่มีเจ็บแล้วก็มีพลัดพรากเมื่อเราเกิดแล้วหนีแก่กันไม่ได้ เราจะหนีกันโดยวิธีใดหนีแก่กันไม่ได้หนีไข้กันไม่พ้น
ดูสื่อสัมภาษณ์นะฮะ ผมยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
ทุกคนจะต้องจากกันเดี๋ยวรอสักครู่นะครับใจเย็นๆนะครับ
ขอ
อันนี้กรรมการรุ่นที่20
ให้สื่อหลักก่อน
23นะ
ตามไปแล้ว
ออกมาก็รวดเร็วนะครับเราไป
ไม่เป็นไรเราถ่ายบรรยากาศไปก่อนนะครับไม่รู้เขาจะสัมภาษณ์อะไรกันนะ
รดน้ำด้านนอก ไม่สะดวกไม่เป็นไร ถ้าเรารักคุณเอ๋ชนสวัสดิ์สวัสดิ์อยู่ตรงไหนก็ได้
เดี๋ยวเราไปฟังกัน
นะอยู่ตรงไหนก็ได้
สัมภาษณ์อะไรกัน
เพราะการที่ท่านมานี่ปรากฏแล้วปรากฏนะครับปรากฏความรัก นี่ก็ดังที่พระท่านวัฒนาสวเหมท่านบอกว่า เนี่ยท่านบอกว่าที่ได้ท่านขอขอบพระคุณ พี่น้องชาวสมุทรปราการทุกท่านอย่างสูง ที่ได้มาร่วมไว้อาลัย ลูกชายของผมนะครับ เอ๋ชนสวัสดิ์สวเหมนะครับก็ท่านมีลูกชาย3ท่านนะ มีท่านพิบูลพิบูลพูนผลแล้วก็ชนสวัสดิ์จำง่ายแต่ พี่พิบูลนี้รู้สึกจะไปเปลี่ยนชื่อแล้วเดี๋ยวปูเป้คงรู้จัก อันนี้พี่ชายคนโต ส่วนพูนผลนี้ท่านชอบกีฬานะครับเป็นลูกชายคนกลาง ท่านรู้สึกจะเป็นนายกสมาคมการกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะ เป็นนักฟุตบอลที่เรียกกันว่าเตะกันเป็นระดับรองแชมป์นี่สมุทรปราการไม่แพ้ใครนะ เป็นนั้นก็ได้ท่านพูนผล สวเหมท่านดูแลตอนได้เกียรติยศท่านได้เครื่องราชชั้นสายสะพาย แต่ท่านเอ๋ชนสวัสดิ์นี้ท่านก็ได้เครื่องราชนะท่านได้ชั้นตีตราภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างมงกุฎไทยนะครับแล้วก็ตีตราภรณ์ช้างเผือก แต่ครับไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ สิริวัณวรีนารีรัตน์ ราชกัญญา ราชกัญญา ปฏิยราชนารีนะครับได้ทรงพระกรุณาโปรดประทาน
จะทยอยมาเรื่อยครับ
พวงหรีดเป็นเกียรติยศที่ปรากฏในอักษร พระนามนะครับในพระองค์นะครับสสร ประชาพรสอนชวนทำบุญนึกถึงคุณเอ๋ชนสวัสดิ์
นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานครับ
สวัสดิ์เหมผมตื่นขึ้นมาในวันที่
นะตอนนี้พิธีการก็ยัง ดำเนินการไปเรื่อยเนาะ
1 นี้ผม เกิดความมันหายใจโเมื่อจะโทรหาท่านสุนทร
นะมีพวงหรีดมาแล้วนะ
จะโทรหา ก็ยกหูโทรศัพท์จะโทรหาท่าน นะครับในวันที่31ในวันที่31เมื่อท่านนั้นมีความฮึกเหิมในทุกอิริยาบถ แต่เราท่านทั้งหลายไม่เป็นไร พุทธเจ้าบอกว่าคนเรานั้นอายุบุคคลในประวัติศาสตร์ บุคคลในประวัติศาสตร์ท่านรู้ไหมไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่สำคัญในโลกนี้ สมเด็จพระนางเรือร่มคุณสมเด็จพระนางเรือร่มสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ราชเทวีมีพระชนมายุ
นี่ฮะ ก็จะมีน้ำดื่มมาบริการด้วยตอนนี้ นะผู้มาบริการก็จะเป็นทหารเรือนะ
เพียง 19 พรรษานะ ประมาณ 19 พรรษา
มาบริการน้ำดื่มนะครับ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี้
คอยเสิร์ฟน้ำดื่มให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ
50 พรรษาทรงเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่นะ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่ท่านเอ๋ชนสวัสดิ์ให้ความเคารพมาก มีพระชนมายุเพียง 48 พรรษา
แล้วก็ ที่จอดรถจะอยู่ด้านหน้านะครับ
มิตรชัยบัญชาซุปตานะดาราทองอายุ 36 ครับ
ผู้ที่มาร่วมงานก็จะมีรถนี่นะครับ
พุ่มพวงดวงจันทร์นี้
รถกอล์ฟนะครับ
31แต่ท่านบุคคลที่
ทยอยนะครับ รับคนที่อยู่ด้านนอกเข้ามา
มีอายุ ท่านนี้
แล้วก็
54 เกือบ
นะ รับออกไปนะครับ
55ผมจะจำแม่นท่านเกิดวันที่ 19วันที่ 19ผมมาทุกปีบางทีท่านทำบุญเช้าในมนต์พระสงฆ์ในสมุทรปราการทั้งหมด คนที่เอาซองหรือล้านได้
เป็น
ก็ทำให้คุณแม่
พิธีกรในงาน
จันแรมเขาเรียกว่าแต่พวกเราจะเรียกว่า คุณแม่หญิงคุณหญิงคุณหญิงคุณหญิงในเวลาเรียกคุณแม่ของคุณเอ๋นี่จะเรียกคุณหญิง
นะ
เรียกคุณหญิงเพราะท่านเป็นแม่ที่น่ารักนะครับเป็นนั้นก็
ตอนนี้การดำเนินงานยังไปเรื่อยครับ นะ ถือว่าเป็นวันแรกนะของการจัดพิธี
มีความน่ารักแล้วก็ทำบุญภายในท่านไม่ได้เชิญเราทุกคนในช่วงเช้า
รดน้ำศพแล้วก็พิธีสวดอภิธรรม
ผมจะมานี่ก็ประมาณสักตีห้าเศษๆ
น่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับ เราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยนะฮะ
เป็นนั้นพระสงฆ์ก็จะมาฉันแบบพระกรรมฐานนะ มาตักบาตรนะครับพระสงฆ์ก็จะเอาบาตร คุณเอ๋ชนสวัสดิ์นี่มีความศรัทธาท่านก็ เฉพาะท่านที่เคารพนับถือนะเช่นพี่สุนทรท่านสุนทร ปานแสงชัยท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนอบนอบ แล้วก็ในช่วงสายๆช่วงบ่ายๆก็จะมีพี่น้องประชาชน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนสื่อมวลชนทุกสาขาอาชีพ นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับเอาดาราก็มามีดารา ระดับพระเอกเลยนะดาราช่อง 7ช่อง 3เพราะว่าเป็นที่รักเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านทยอยระวังด้วยนะบันไดสูงนิด ขยับแล้วเราอสมน่ารักทำงานหนักทำงานหนักขนาดนี้ไม่น่าหุ่นสะอดสงแม่คุณเอ้ยไม่นั้นก็ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธร แต่ท่านอดีตสสมากันทุกคนนะ อดีตสสนี่เห็นภาพกันหรือยังเห็นภาพกันหรือยังตามเสาไฟฟ้าบ้าง ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์อันนี้เป็น
นี่ครับ
โอ้นี่เป็นพวงหรีด
บรรยากาศงาน
อันนี้เป็นในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอนะ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์นะ สิริวัณวรีนารีรัตน์นะครับขัตติยราช ครับส่วนพระองค์ก็จะเรียกว่าพวงหรีด อันนี้จะเห็นภาพของคุณเอ๋นะวันนี้ภาพเหมือนท่านยังมีชีวิตเลยนะ อันนี้ภาพนี้เป็นสัญญาณมีธูปนี่ธรรมเนียมจีนนะ
นี่คือบรรยากาศ
เราเขาเรียกว่าทำบุญด้วยไฟอันนี้คือแสงเป็นตะเกียงแบบโบราณนะ
บ้านเขาหลังใหญ่ ริมน้ำเจ้าพระยาครับสมุทรปราการ
อันนี้เป็นความโชติช่วงนะโชติช่วงชัชวาล
กับพิธีการ ไว้
อันนี้ถ้าไม่ได้ไปไหนแล้วเหมือนเรานี้ก็เหมือนงูลอกคราบคนที่ร่วมไปนี่เหมือนงูลอกคราบ
รดน้ำศพนะครับคุณเอนะครับ ชนสวัสดิ์วันนี้
งูนี้เมื่อถึงอายุเขาจะลอกคราบ ลอกคราบเพื่อให้มันหนุ่มมันหล่อให้มันหนุ่มกว่าเก่าให้มันมีกำลัง ท่านไปอยู่บนสวรรค์ท่านก็ไปแข่งรถบนสวรรค์นะ
พิธีการก็ยังคงดำเนินไปเรื่อยครับ
ไปแข่งรถบนสวรรค์วันนั้นไปทำบุญที่วัดพระเชตุพน
พิธีการ นะฮะ
ก็มีไม่กี่คนนะ
พิธีสวดอภิธรรมนะครับ จะมีทั้งหมด 7วันนะครับ
มีไม่กี่คนหรอก ท่านไปทำบุญที่วัดใหญ่ๆเจ้าคุณสมเด็จให้ความเมตตา
วันนี้วันแรกเลยถือว่านับวันที่1 นี้วันแรกเลย ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเนาะ
ไม่ว่าจะเข้าเฝ้าในพระสังฆราชก็ดีคุณเอ๋ชนสวัสดิ์ไปได้ทุกรูปเลย
2566นะครับจน ถึงวันที่7นะครับ
ท่านไปทำบุญทุกที่ที่วัดยานนาวาวัดพระเชตุพน
มีนาคม 256วันที่8ก็จะมีการ
เจ้าคุณสมเด็จบอกเอาทำที่ไหนคุณเอ๋ชนสวัสดิ์สวเหมทำที่พระอุโบสถก็ได้
ภารกิจนะชาปนกิจนะครับนะแต่ว่า
ทำที่ศาลาการประเรียนได้หมดเจ้าคุณสมเด็จยกให้เลย
ยังไม่ทราบข้อมูลว่าจะที่ไหนนะครับตรงที่ชาปนกิจแต่ระหว่างนี้เราก็
สมุทรปราการก้าวหน้านี่ไปที่ไหนได้หมด
นะ
แล้วก็ท่าน
มาร่วม
นะท่านสุนทร
ไว้อะไรนะครับให้กับท่านนะครับ
ปานแสงทองท่านก็บอกอาจารย์จะทำบุญแล้วปีนี้
ผู้วายชนเนาะ ตอนนี้ นะฮะ
19เลื่อนมาเป็นวันที่
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ชาว
4 ธันวาคม
บ้านมาร่วมงานกันเยอะอยู่นะครับมาร่วมไว้อะไรให้กับคุณ
ก็ไปทำบุญในพระอุโบสถเดิมสมัยวัดพระเชตุพน
เอกันเยอะอยู่นะครับ
ที่พวกเราโดยทั่วไปเข้าวัดนี้ไม่ได้ง่ายๆนะเป็นพระรามหลวงประจำรัชกาลที่1แต่คุณเอ๋ชนสวัสดิ์สวเหมท่านเป็นผู้มีศรัทธาไม่ได้ถวายเฉพาะพระสงฆ์10 รูปนะทั้งพระอาราม พระเณรจะเป็นร้อยเณรน้อยเป็นพันท่านถวายหมด ทายธรรมของท่านนี่ต้องอลังการนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้พาทุกคนมาดู
จับต้องให้สวยดูดีเป็นพิธีการ นะ
พิธีการรดน้ำศพของคุณเอกัน
จตุปัจจัยทายธรรมของถวายพระสงฆ์นี้ปราณีตสวยงาม